สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมจอย Joy Play จะมาสอนสร้างห้องให้มีปืน Win เก้าสิบสี่ ทั้งเกม รวมถึงวิธีใส่เลขห้องเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมสร้างห้องที่แฟนเพจ Enjoy Play คลิปนี้สนับสนุนโดยเพจเติมเงิน Power Gacha เติมถูกเติมไวเติมง่ายปลอดภัยต้อง Power Gacha ทำยังไง อย่างแรกนะครับจะต้องมีบัตร บัตรอยู่ตรงไหนนะ อยู่ที่ shop แล้วก็เบ็ดเตร็ด บัตรสร้างห้องจะมีอยู่สองแบบนะครับ แบบ หนึ่งร้อย ยู ซี กับ ห้าร้อย ยู ซี ต่างกันยังไง ห้าร้อย ยู ซี คือสร้างได้ เจ็ด ครั้ง หนึ่งร้อย ยู ซี สร้างได้แค่ครั้งเดียว ถ้าจะซื้อแนะนำซื้อ ห้าร้อย ยู ซี ดีกว่าซื้อ ไว้เลยแล้วกัน เนี่ยมันได้สร้างทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะ เรากดใช้ครับ อ่ากดใช้ปุ๊บ ก็มาที่ ซ้ายมือจะมีคำว่า room นะครับ กดที่คำว่า room วิธีการสร้างโหมดนี้นะครับ ให้เราไปที่แมปทะเลทรายนะ เลือกว่าเราจะเล่นโหมดทีมเดี่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้มาที่ตั้งค่าขั้นสูง ตรงนี้ปรับความเร็ววง รอบนี้เอาวงเร็วๆนิดนึงนะ สัญลักษณ์ ถ้าเราไม่อยากให้ขึ้นก็ปิดไว้นะครับ เปิดประตูอัตโนมัตินะครับ เราไม่อยากให้เปิดอัตโนมัติ เราก็ปิดไว้ เก็บอัตโนมัติ ถ้าเราไม่อยากให้เก็บอัตโนมัติ เราก็ปิดไว้นะครับ ช่วยเล็ง กดปิด ทีนี้ประเภทปืนตรงนี้คือสำคัญมากครับ โหมดนี้ คือปืนวินเก้าสิบสี่เนี่ย มันจะไม่ได้อยู่ในโหมด sniper rifle นะครับ เวลาเราสร้างห้อง เราจะต้องปิด ปิดให้หมดเลยครับ อาวุธระยะประชิดเกมนี้ผมใส่อาวุธระยะประชิดเข้าไปให้ด้วยแล้วกันนะครับ หน้าไม้ นะมีหน้าไม้ด้วยนะครับ เพราะว่าวินเก้าสิบสี่มันมีน้อย เดี๋ยวใส่หน้าไม้เข้าไปให้ด้วย อาวุธขว้างปิดนะครับ เพราะว่าเราไม่อยากให้มีระเบิด ศูนย์เล็ง นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้อยู่แล้ว สู้กันด้วยแบบวินแบบเพียวๆไปเลยนะ ไม่ต้องมีของแต่ง ยา ถ้าเราอยากให้มีก็ใส่เข้าไปครับ คูณสาม ก็หมายความว่า มันจะ drop เยอะ นะครับ เชื้อเพลิง โหมดนี้คือขี่รถได้ เราก็อาจจะใส่เชื้อเพลิง หรือว่าถังน้ำมันเยอะๆหน่อย กระเป๋า ปิดไว้นะครับ เอาไม่ใช้นะ กระเป๋าไม่อยากให้มีครับ หมวกเกราะสิ่งสำคัญมากต้องมี ไม่งั้นนี่แห้งไวมาก อ่า ประมาณนี้ เครื่องแต่งกายนะ ปิดไป กระสุน เราก็คูณสาม ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็มาตั้ง password นะครับ เช่นช่องของพี่จอยก็จะตั้ง เอ็น เจ พี อยู่ทุกครั้ง นะ เสร็จแล้วเราก็กดสร้างห้อง วิธีการที่จะเข้าห้องก็เอาเลขห้องที่ปรากฏอยู่มุมขวาบนเนี่ยไปใส่นะครับ หลังจากที่เราได้เลขห้องมาให้กดไปที่แผนที่กดที่คำว่า room กดใส่เลขห้อง เลขห้องจะมีอยู่ด้วยกันเจ็ดหลัก อย่างในคลิปนี้ก็จะเป็นเลขนี้ครับ หนึ่งสี่แปดสามสี่เก้าสี่ ใส่เข้ามาแล้วให้ใส่ password ครับ เวลาผมสร้างห้องผมจะใช้ password เอ็น เจ พี ตลอด ก็ใส่ เอ็น เจ พี เข้าไป กดเข้าห้อง เพียงเท่านี้เราก็เข้าห้องมาร่วมสนุกได้แล้ว หนึ่งร้อยคนกับห้าสิบทีมในโหมดดูโอครับเกมนี้ ลุยครับ แนะนำว่าควรที่จะมีปืนก่อนนะดีกว่า มิสเตอร์ว่าง มิสเตอร์ว่างเหมือนจะยิงเล่นงานตีสี่สิบเอ็ดไปรอแลกกันนะตีสี่สิบเอ็ด ปากกาไก่ปากกาไก่ปากกาไก่เราโดนกระทาฟาดมาหนึ่งทีสองทีตรงนี้จะเป็นใคร ระหว่างตีสี่สิบเอ็ดแล้วเราโดนแล้วครับตีสองปากกาไก่เราเอาคืนเหมือนกันทางด้านของ หมายเลขสองแล้วหนึ่งหนึ่งกันตรงนี้ไอรอนแมนไอรอนแมนกับมิสเตอร์ว่างมิสเตอร์ว่างอาจจะโดนกระทะได้เป็นอย่างนี้แล้วก็เรียบร้อยสิครับเสร็จทางด้านของไอรอนแมน นี่ทอฟฟี่ครับ ทอฟฟี่เหมือนจะโดนรุมเพื่อนของเขาแตกไปก่อนหน้านี้แล้วแล้วทอฟฟี่มาเจอกันทางด้านของเวิร์ส ผลละทีสองทีแล้วหยิบกระทะออกมาเวิร์สบอก ถ้าประชิดแล้วต้องกระทะแล้วล่ะถ้าประชิดแล้วต้องกระทะแล้วล่ะไม่ผมก็คุณไม่คุณก็ผมที่จะต้องแตกกันไปสักข้างเสื้อขาวเสื้อขาวเอาเรื่องอยู่เสื้อขาวอุ้ยเวิร์ดเวิร์ดบอกเจ็บอยู่นะคนนี้เฮ้ยทอฟฟี่เอาเรื่องอยู่แล้วเลือดทอฟฟี่บอกไม่ไหวโอ้โหเจอทางด้านของดม เรียบร้อยเลยโอ้ทอฟฟี่อยู่ซานน็อกทางด้านของเวิร์สได้นะ มาดูตรงที่สี่สิบเอ็ดหน่อยไอรอนแมนแล้วชิคาปูโดนอะไรเข้าให้ตรงนี้ชันต้ากับรอนแมนรอนแมนชันต้าชันต้าจะโดนกระทาฟาดไปดีนะมันต้องกระทาแล้วระยะประชิดแบบนี้แล้วโกดโกดครับไอรอนแมนบอกเอาเรื่องอยู่เลยแล้วมีแทนไทยขี่รถมาจะชนหรือยังไงตรงนี้ แล้วมาเจอ แล้วแทนไทยเอาจ้วงจ้วงจะจ้วงไอรอนแมนแล้วกวาดไปหมดที่ สิบสองครับตรงนี้ยังไง เจอกับใครชิกาปูแล้วแทนไทยแล้วโกดครับโดนแทนแทนไทยครับโดนโกดจ้วงไปหนึ่งสองเรียบร้อยแล้วเหลือวอเตอร์ดัก แล้ววอเตอร์ดักครับตัวคนเดียวแบบนี้จะโดนไหมหนึ่งสองตรงนี้ศึกความแค้นส่วนตัว ความแค้นส่วนตัวล้วนๆอันนี้คือตี้เดียวกันครับแต่โอ้วอเดอร์ดัก กระทะคมกว่าแล้วจัดการชิคาปูไปแล้วโกดขอปั๊มยาแป๊บอือชิคาปูพยายามร้องขอชีวิตแล้วทางด้านของโกดครับปั๊มยามาได้
ปั๊มยาอยู่พี่ ด้านหน้าเลยไปเลยไปเลย
ปั๊มยาอยู่หยิบมาแล้วหยิบกระทะมาแล้วจะจ้วงเข้าไปแล้ว
เห็นนั่นน่ะ
วอเดอร์ดักปั๊มยาเสร็จแล้วออกมาปั๊บแล้วโดนยิงไปทีนึงแล้วต้องกระทะกันแล้วความคมของกระทะจะเป็นของใครเป็นของโกด
แต่ เรียบร้อย
โอ้ สี่สิบสี่กับยี่สิบเก้ายังไง เห็นกันแล้วออกล่าสิครับล่าดิครับ ยิงกันบนรถนี่แหละความสนุกของบทนี้คือต้องยิงกันบนรถนี่แหละ มันต้องมีคนล่วงไม่คุณก็ผมไม่ผมก็คุณ เอาดิ สักคน สักคนอะไม่สี่สิบสี่ก็ยี่สิบเก้าต้องล่วงเอาดิ อุ้ยเฟอร์รีเจนเฟอร์รีเจนเอาแล้วเฟอร์รีเจนเฟอร์รีเจนเฮ้ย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 ต้อง ต้องฉีกขวาไปขอขอปั๊มยาแป๊บนึงขอปั๊มยาแป๊บนึงเดี๋ยวยิงกันใหม่เดี๋ยวยิงกันใหม่เดี๋ยวยิงกันใหม่นะฮะสี่สี่บอกอย่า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  เอ้ยอย่าหันหลังให้ศัตรูอย่าหันหลังให้ศัตรู เอาเอารถตู้รถตู้เป็นไรรถตู้เป็นไรเฮ้อเฮ้อ ตีไงโดนเน้นเน้นโอ้โห ยี่สิบเก้าล่วงจนได้แล้วก็โดนเก็บจากตีสี่สิบสี่ทันทีอืมแล้วตียี่สิบเจ็ดยิงลงมาฟรีๆอีสปอร์ตเลยตรงนี้แล้วลิตเติ้ลแมนโอ้โหจะชุบชาลีฟก็ชุบไม่ได้แล้วครับ เจอตีทางด้านของ ที ดับเบิลยู แปดแปดนี่ฮะ หยิบกระทะมาฟาดไปทีแล้วก็เรียบร้อยแน่นอนครับกับทางด้านของตี้ยี่สิบเจ็ด จอดลงมาเก็บ airdrop ครับ ก่อสามหมวกสามเท่านั้นครับที่สามารถเก็บได้แล้วรีบไปจากตรงนี้ครับไม่งั้นจะโดนยิงฟรีอีสปอร์ตแล้วทางด้านตี้ยี่สิบเจ็ดยิงกดมาโอ้โอ้แรงเอาเรื่องอยู่เห็นไหม โอ้โหรถมันแรงจริงๆครับ ต้องหาที่เล่นก่อนครับที่สี่สิบห้า ตรงที่ยี่สิบเจ็ดอยู่นี่ก็มุมดีเหลือเกินโอ้โหยิงฟรีๆเลยละตรงนี้ตรงที่สี่สิบห้านี่มันโล่งเหลือเกินแล้วเจ็บทั้งคู่ครับสี่สิบห้าโอ้โดนยิงซ้ายแล้วขวาแล้ว พี ดี เอ็กซ์ น็อกไปก่อนคนแรก ทางด้านไหนไหนพยายามพยายามอยู่พยายามหลบหลบอยู่หลังต้นไม้และทำการปั๊มยา ตียี่สิบเจ็ดอ้อมขวามา แล้วยิงกดไว้กระโดดมานี่นะฮะเห็นไหมกระโดดก็จะโดนยิงฟรีแบบนี้เลยครับแล้วอีกคนพยายามใช้อาวุธระยะประชิดเข้าไปแล้วไหนยิงคมอยู่โอ้แล้วใครจะน็อกก่อนกันถ้าไหนน็อกคือแตกเลยแล้วตรงนี้หยิบกระทะมาแล้วโอ้ไหนบอกไม่ไหว เจเหมือนจะโดนลุมแล้วเจครับหยิบ บินเก้าสิบสี่ออกมาแล้วพยายามยิงกระโดดแล้วโดดยิงแล้วอุ้ยด้ามไม้แทงเข้าไปที่แซมโก้แซมโก้โดนไปหน่อยหนึ่งแล้วอีกนิดเดียวโอ้ยแล้วเจเจบอกโอ้โหจะแตกอยู่แล้วทีนี้แต่ยังคงแข็งแกร่งอยู่ต่อเนื่องฮะ
นะครับงูมันจะงับขา ของคุณครู งู งูมันซุ่มในหญ้ารอฉกงูก้าเซอร์เซอร์ซาซาครู
แล้วแป่นแป้งโดนยิงไปหนึ่งสอง ยังไม่โดน
ระวังงูนะครับงูมันจะงับขาของคุณครู
ยังไม่โดน
งู งูมันซุ่มในหญ้านั่นใช่ปะนะเฮ้ยครูระวัง
แปดแปดไป ยิงแบบเหมือนจะโกรธใครมาไม่รู้ โกรธคนที่ใช้ลูกซองเกมที่แล้วหรือเปล่า ฟาทูโซโซ ยิงไป ทางด้านของ ที แอล พี Top ขอบคุณห้าสิบดาวจากคุณวิษณุนะครับขอบคุณมากครับ แล้ว เอาตรงนี้ ยังไงกันล่ะตรงนี้ ตีสี่แปนแป้งเพื่อนของเขาคือท็อปครับโอ้โหอยู่ กันคนละฟากฝั่งครับจะไปชุบก็ชุบยากแล้วครับตีสิบเจ็ดพยายามขี่รถอ้อม
ผมท่องกกคภาษาไทยชั้นประถม ท่องไปถึงงองูเกิดความสงสัยครับผม คุณครูครับคุณครูงองูนั้นใช้อะไร คุณครูบอกง่ายก็งองูใจกล้า
แล้วโดนจนได้ครับทางด้านของโซโซไตเติ้ล
ผิดครับคุณครูงองูไม่ใจกล้างองูต้องใช้ดีตัวที่มี
โตคนเดียวแบบนี้ยังไงก็ไม่รอด
ยากดักยิงคนกล้าใครที่มันเซ่อซ่านี่เลยผมถึงว่างองูใช้ดีคุณครูตะโกนมาว่าเธอเป็นบ้าอะไรในหลักสูตรภาษาไทยมันงองูใจกล้าใช้ดีพูดกับจอจานนะจ๊ะไอ้งูที่ผมว่าคืองูในเกมพับจี
สองทีมสุดท้ายครับ ทางด้านท็อปครับ ท็อปยิงไปโดนไปหนึ่ง ลบลงมาก่อนยิงไปอีกทีโดนไปอีกหนึ่งโอ้โหแล้ว โอ้ลบไม่มิด
อะ
เซตทางด้านของแซมโก้แล้วก็ทางด้านของกอรี่เดย์ นะฮะที่หนึ่งไปเรียบร้อยครับสกอร์ kill รวมยี่สิบเจ็ด kill นะฮะ
และนี่คือทั้งหมดของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชม ใครอยากดู stream สด ก็สามารถที่จะมาดูได้เลยที่แฟนเพจ Enjoy Play ตอน สองทุ่มนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมและเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ